อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ เพราะผมนะครับไนโก้สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงนะครับ วันนี้มาอัปเดตต้นมะขามเทศที่ผม ซื้อมาปลูกนะครับทั้งหมด ยี่สิบสาม ต้นนะ แต่ชุดชุดที่ผมปลูกตอนแรกเลยอ่ะ ประมาณ สิบเก้า ต้น มันมีสอง สองส่วนคือส่วนหนึ่งเป็นส่วนส่วนที่ผมแบบซื้อกิ่งตุ้มตอนแล้วปลูกเลยกับอีกส่วนหนึ่งผมซื้อกิ่งแล้วมาผมมาชำ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตตัวที่ ผมซื้อมาแล้วปลูกเลยนะครับ นี่ครับคือต้นที่ซื้อปลูกมาปลูกเลย ที่ผมไม่ได้ชำนะตุ้มตอนแล้วปลูกลงดินเลยครับ ตอนนี้ก็คืออายุเขาก็ได้ประมาณเอ่อผมปลูกเมื่อเมือนประมาณวันที่ อ่าเก้ากุมภากุมภาก็มีนาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอันนี้เข้า เข้าสิงหาก็คือหกเดือนครับถึงหกเดือนแล้วอีกไม่กี่วัน นี่ความความ การเติบโตของเขาประมาณนี้ครับผม ก็โตในระดับหนึ่งผมยังไม่เคยอ๋อ ช่วงแรกอะผมไม่ได้ให้ปุ๋ยเขาเลยนะ ผมเพิ่งมาให้ปุ๋ยเขาเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะ ให้ปุ๋ย ปุ๋ยปุ๋ยขี้วัวกับผสมกับปุ๋ยเคมีคือสุยปุ๋ยตัวหน้าศูนย์สี่หกศูนย์ศูนย์ครับอันนี้เป็นต้นปลูกแบบตุ้มตอนะอันนี้หนึ่งต้น ตุ้มตอมีสิบต้นนี่หนึ่งต้นนะเพื่อน มันอาจจะโตไม่เท่ากัน นี่หนึ่งต้นสองต้น อันนี้สามต้น สี่ต้น ห้าต้นนี่คือห้าต้น นี่ฝั่งนี้คือ อ่าปุ๋ยตุ้มตอนทั้งหมดห้าต้นนะฝั่งนี้ แต่เผอิญ ที่ผมสังเกตนะ ตอนผมปลูกตอนแรกอะผมยกโคกเขาอะ ยกโคกเขาไม่เท่าไหร่แล้วผมปลูกเลย เขาอาจจะโตไม่เท่าไหร่ แต่มาดูอีกฝั่งนึง นี่เป็นต้นที่หก เนี่ยเห็นไหมต้นเขาใหญ่กว่าฝั่งนู้นพอสมควรเลย แต่เพราะหนึ่งผมยกโคกเพื่อ ขอเขาปลูกอะ ไว้นานกว่าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้อีกต้นหนึ่งนี่ก็ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเห็นไหม ความใหญ่เขาจะใหญ่กว่าฝั่งฝั่งเมื่อสักครู่นะนี่ต้นที่เจ็ด การแตกเขาก็โอเคนะเนี่ย จะครบหกเดือนนะเพื่อน อันนี้เป็นต้น ที่แปดนะครับ ก็ใหญ่ดูจะแตก แตกกิ่งสาขามาเยอะเลย ผมไม่เคยฉีดยานั่นเนี่ยหนอนเขากินยาหนอนตัวแมลงอะไรต่างกินปกติเลยผมปล่อยไปธรรมชาติเลย ไม่ได้เลย ช่วงแรกไม่ได้ใส่ปุ๋ยเขาแล้วก็ไม่ได้เลยเพิ่งมาใส่ปุ๋ยเมื่อช่วงเดือนต้นเดือนที่ผ่านมาตัวต้นนี้ใหญ่มากเป็นต้นใหญ่ที่สุดตอนแรกก็ไม่ใหญ่แต่พอไม่รู้เหมือนได้เหมือนได้จังหวะเขา ที่ปุ๋ยเขาดีหรือเปล่าต้นเขาโตมากเลยนี่สูง สูงกว่าผมอะผมสูงน่าร่วมสองเมตรแล้วสูงอะความสูงเขาอะหกเดือนเหมือนกันปลูกพร้อมกัน ส่วนนี้อีกต้นต้นสุดท้ายที่ปลูกตุ้มตอนนะ เนี่ยเขากำลังเหมือนเขาได้ปุ๋ยใหม่เพื่อนดูดิใบแตกเนี่ย เหมือนเขาได้ปุ๋ยใหม่นะ ใบเขาแตกแบบโอ้โหน่าดูเลย อย่างที่ถ้าใครเคยติดตามคลิปที่ผ่านมาไปรู้นะครับว่าผมปลูกแบบว่าเนี่ยเพื่อนเห็นไหม ระหว่างร่องที่ผมปลูกกับต้นเนี่ย มันจะแบบ เนี่ยดูน้ำเพื่อน เห็นไหมเพื่อนเห็นน้ำไหม เนี่ย คือเหมือนกับเขาเรียกอะไรรากกับน้ำเขาติดกันเลย ผมดูผมไม่ดูว่าในเคยดูในหลายคนอ่ะเขาปลูกในนาไม่เห็นไม่ตายผมก็เลยมาลองปลูกนี่ดูเพราะผมเคยปลูก อินทผลัมไปตายเพราะว่าการโตเขาโตช้าแต่ผมไม่แน่ใจว่า จะต้นมะขามเทศเนี่ย ถ้าน้ำเขาอย่างเงี้ย มันจะตาย ตายไหม อันนี้ผมปล่อยกิ่งข้าง ข้างล่างเลยเนี่ยแต่ไม่เป็นไรนะอันนี้คือเราปล่อยก่อนเดี๋ยว เดี๋ยวผ่านการเอาดอกชุดแรกแต่เดี๋ยวเราค่อยตัดแต่งเขาอีกทีนึง ส่วนฝั่งนี้เป็นอีกเก้าต้นที่ผมปลูก อันนี้คือ ต้นที่ผมชำแล้วมาปลูก การเจริญเติบโตเขาผมว่ามันจะช้ากว่าการปลูกลงดินเลย นะ แต่ที่ซื้อมาทั้งหมดอ่ายี่สิบ ยี่สิบกิ่งอ่ะมันรอดหมดแหละทุกกิ่งเลยไม่ตายนะทั้งชำทั้ง ทั้งชำทั้งอ่าปลูกเลยเนี่ยเพื่อนดูนี่หนึ่งต้น ต้นนี้ต้นเล็กหน่อยเพราะว่านี่เขาอยู่ในพุ่มไม้ ดูดูนกอ้อย โดนแดดน้อย อันนี้เป็นต้นหนึ่งนี่ นี่ก็โตนะแต่การแตกเรียกการแตกแยกแตกแขนงเขาจะน้อยกว่าการปลูกลงดินเลยนะเพื่อนสังเกตผมสังเกตเลยนะ เนี่ย แต่จริงๆแล้วมันมัน คือจริงๆแล้วมันอยู่ที่เงื่อนไขของเราอะว่าเราจะปลูกเลยหรือ หรือปลูกปลูกเลยหรือชำไว้ก่อนอย่างผมอะผมอยากลองดูว่าปลูกเลยก็ทับลงดินน่ะ อันไหนจะดีกันแล้วอีกอย่างหนึ่งตอนแรกอะ สถานที่ในการเตรียมการปลูกผมอะมันไม่พร้อมนี่แหละ ผมก็เลย อันไหนปลูกได้ก่อนก็ได้ปลูกคือมันปลูกได้ประมาณสิบต้นไง ส่วนส่วนนี้ผมยกโคกเขาหลัง อาจเป็นว่าหนึ่งอาจเป็นว่าจนเรายกโคกเขา เขาเรียกการสะสมอาหารน้อยหรือเปล่าไม่รู้นะ การเจริญเติบโตเขาเลยช้ากว่าเหมือนกับชุดที่ว่าตัวเนี้ยเหมือนกัน แต่มันตัวชุดเนี้ย ตัวที่ชำชำลงถุงชำก่อนแล้วค่อยมาปลูก หนึ่งเดือนเนี่ยมันโตมาพอกับชุดที่ผม เอาปลูกเลย แต่ว่า เรายก โขดเพื่อเตรียมความพร้อมเนี่ย น้อยหรือเปล่านะมันมันอาการ จะโตถึงเท่ากัน และโตคือโตไม่เยอะโตน้อยอ่ะ แต่เขาก็โตแหละ แต่ข้อดีของผมคือหนึ่งผมไม่รดน้ำไง คือด้วยพื้นเขาอ่ะพื้นพื้นดินของผมมันมันอยู่พื้นน้ำอ่ะเวลาน้ำขึ้นที่เวลาน้ำฝนตกนะน้ำเขาวิทน้ำขึ้นนา พี่ชายผมที่เนี่ยน้ำมันจะแจะพื้นอ่ะแต่มันไม่รากไม่จมนะเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหม คือน้ำมันอยู่แค่ชายๆไงเพื่อนเนี่ยเห็นไหม คืออย่างมากก็แค่ชายๆอย่างเงี้ยเนี่ย มันชายๆน้ำเนี่ยเห็นไหม แล้วก็มันก็มาสักสองเซนไอ้สองนิ้วมันถึงจะมาถึงโคแล้วผมก็ยกโคอีกประมาณสัก สิบเซนยี่สิบเซนได้ยกขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้หนีน้ำอ่ะเพราะฉะนั้นรากข้างล่างอ่ะเขาเขาจะเหมือนกับน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเวลา ผมไม่เคยรดน้ำเขาเลยไงอ๋อรดอะไรรดช่วงแรกช่วงแรกเพราะช่วงแรกมัน กลัวเขาตายก็รดช่วงแรกแต่ว่าหลังจากนั้นไม่กี่ รดประมาณสองสามครั้งเองมั้ง นั้นผมก็ไม่รดเลยปล่อยเลยก็โตเนี่ยโตแบบ โตดีเลยอ่ะเพื่อน เดี๋ยว ช่วงนี้สิงหากันยาตุลาอีกไม่กี่เดือนเขาก็น่าจะออกฝักนะเพราะตอนปลูกแรกก็ออกฝักแล้ว แต่ผมไม่แน่ใจว่า ผลเขาจะออกมาดีขนาดไหนเพราะผมไม่ได้ฉีดยาใบเขา เขาพรุนอ่ะเขาโดนเขาโดน โดนแมลงอ่ะเขาเรียกแมลงแมลงปีกแข็งเหรอ เนี่ยมันกินซะจนแบบ ค่อนข้างจะพรุนนะเนี่ยดูให้เพื่อนดูดิ ใบเขา แต่ผมก็ปล่อยแหละผมไม่ได้ฉีดยาผมปลูกธรรมชาติไงเพื่อน นี่เป็นต้นเนี้ยตอนแรกไม่โตเลยนะพอโตขึ้นก็โตโหกิ่งนี่ดูกิ่งนี้ตอนแรกมันแหง่แต่พอเหมือนก็ พอรากเขาเดินดีหูเขาโตเอาแต่อาจจะ เขาเรียกแขนงแยกเขาน้อยไปน้อยไปหน่อย เหมือนชุดไอ้ฝั่งนู้นโอ้โห แต่คิดว่าปีนี้น่าจะได้กินแหละครับเพื่อน ประมาณ ตุลาพฤศจิกาเขาก็จะเริ่มออกฝักทั่วๆไปนะ ประมาณนี้ครับผม แล้วผมก็มีไอ้ที่เตรียมเตรียมไว้ผมก็จะเอาที่เพาะเมล็ดมาปลูกโคนๆเนี้ย แตม แล้วเขาโตขึ้นแล้วก็จับทาบติดกันเพื่อให้เขาล่าเขาหาหาอาหารได้ดีขึ้นด้วยแหละ แต่ว่าที่ผมผมเพาะเพาะไว้ก็คือมันก็เป็น มะขามเทศที่เป็นมันอ่ะมะขามเทศที่มันมันอ่ะ แต่ไม่รู้ ว่าเวลาปลูกแล้วมันจะมันไหม เดี๋ยวเจ้าเรามาปลูกโคนๆทุกต้นเลย อ่าโคนละสองสองต้นสองต้นแล้วก็ผมจะมาทาบกิ่งเนี้ย เรียกมาทาบ ทาบกิ่งตรงเนี้ยเนี่ยปลูกขึ้นมาแล้วก็ทาบกิ่งอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เลย ตอนนี้ผมปลูกมาแล้วผมลองเอาเม็ดหยอดเขาเลยปรากฏเขาขึ้นเลยมันก็เลยโตเลยส่วนอีกส่วนหนึ่งผมเพาะเม็ดเขาอยู่ในถุงอยู่เลย เดี๋ยวพาไปดูอันนี้นี่คือต้นที่ผม จับเขาลงปลูกเลย มันไม่เห็นอ่ะ นี่คือเห็นไหม นี่คือเม็ดที่ผมผมฝังไปเลยเนี่ย โคนเขาเริ่มโตแล้ว เกือบเท่านิ้วก้อยแล้วนะส่วนอันนี้คือกิ่งตอน นี่ เนี่ยคือปุ๋ย เพื่อดูปุ๋ยนี่นี่ปุ๋ยนี่มีค่าปุ๋ยอยู่เลย ปุ๋ยหมักปุ๋ยขี้วัว ขี้วัวขี้วัวนี้คือขี้วัวหมักแล้วนะแล้วก็หวานแล้วมีผสมด้วยอ่าปุ๋ยยูเรียด้วยปุ๋ยยูเรียประมาณสักกรัมไม่ถึงกรัมครับเกือบกรัมนึง กระตุ้นให้เขา โตขึ้นหน่อย เพราะผมไม่เคยใส่ปุ๋ยก็เลยอยากลองดูว่าไม่ใส่ปุ๋ยมันโตมันก็โตแต่ว่ามันไม่เท่าไหร่เนี่ยเป็นเพื่อนดูใบแต่นี่เพื่อนดูที่ดูโดนดูโดนแมลงกินไป โกนเลย ธรรมชาติเลยเนี่ยเนี่ยยอดเขาออกนะแต่ว่าโดนแมลงกิน เนี่ยดูดิ เนี่ย กินโกนเลย แล้วก็เดี๋ยววัดดู ว่าเราไม่ใส่ไม่ฉีดยามันเขาจะ ให้ผลผลิตเราได้มากขนาดไหน นี่ครับนี่คือที่ผมคาดคาดการไว้นะ คือการปลูก แบบ ตุ้มตอนเลยกับชำลงถุงแล้วก็เดี๋ยวอนาคตผมก็จะเอา ต้นเมล็ดที่ผมเพาะไว้มาปลูก เสริม นี่ปลูกไว้ ทั้งหมด อันนี้ยี่ชุดนี้เป็นยี่ยี่สิบ อ่าสิบเก้าต้น แล้วก็มี สามสี่ต้นเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ สิบเก้าต้นแล้วมีอีกสามต้นที่ผม ยังไม่ได้ปลูกแต่ปั๊บเออยังไม่ได้ เรียกอะไรเพิ่งซึ่งปลูกที่หลังปลูกไปเมื่อเมื่อวานนี้ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึง ก็ทั้งหมดก็ยี่สิบสองต้น ซื้อมายี่สิบก็แถมให้สองต้นไง โอเค ประมาณนี้ผมกับ อ่า มะขามเทศครับ ของผมนะจากสวน เนโก้ อ่าผมมาเจอแล้วแหมว่าจะ จบคลิปหรือว่ามันไม่ใช่แมลงเป็นเป็นหนอนหรือเปล่าเพื่อน มีใครดูมั้งเนี่ยเจอหนอนพอดีเลยผมไม่รู้ว่าหรือเป็นเพราะเจ้าเจ้าหนอนนี่หรือเปล่า ให้ดูเพื่อน แป๊บนึงเพื่อน เจอตัวพอดีเลย นี่นี่ ใช่หนอนนี่ไหมที่กินใบของผม นี่เป็นหนอนนี่เอ่ยที่กินใบ นี่เห็นไหม แต่อื่นมันไม่มีนะ อาจจะอาจจะรวมๆกันทั้งหนอนทั้งทั้งแมลงนี่แหละที่กินใบ โอ้ต้องมาดูแล้ว ว่ายังไง ต้องหาดูว่ามีมีหนอนป่ะ เดี๋ยวว่างผมต้องมาดูแล้วว่า กลางคืนเขาหนอนกินป่ะทีนี้ก็ทิ้งไป แต่มันเหมือนไม่ใช่มีหนอนนะ เหมือนเป็นแมลงมากกว่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ เพราะยังอีกอีกไกลอีกหลายเดือนกว่าเขาจะออกฝักออกดอกออกฝัก ก็คลิปนี้ก็จบนี้แล้วกันเพื่อน ยังไงผมจะมาอัปเดตอีกทีนึงเดือนหน้า ว่าเดือนที่เจ็ดเขา หลังจากใส่ปุ๋ยแล้วสองเดือนเขาจะ เจริญเติบโตได้ขนาดไหนนะครับ ทีนี้ประมาณนี้ผมครับผมกับผมไนโก้ สวนเกษตรผสมผสานพอเพียงครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ